ปาฏิหาริย์พระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม วัดป่าสาลวัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา พระญาณวิศิษฐ์หรือพระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม ท่านนับเป็นพระคณาจารย์องค์แรก เป็นศิษย์เอกของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต องค์อรหันต์แห่งยุครัตนโกสินทร์ ผู้ซึ่งมรณภาพแล้ว อัฐิของท่านกลายเป็นพระธาตุไป และพระอาจารย์สิงห์นับเป็นอาจารย์เพียงองค์เดียวที่นำกองทัพธรรมออกไปเผยแพร่ จนทั่วทุกแห่งหนของประเทศไทย ในขณะที่ท่านอาจารย์สิงห์นำกองทัพธรรมออกเผยแพร่ ไปปรากฏอยู่ณศาลปู่ตา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ในสมัยนั้น ชาวบ้านแถวนั้นต่างพากันนับถือภูตผีปีศาจ เมื่อท่านพาพระเณรไปยึดเอาศาลเจ้าแห่งนั้นเป็นที่พักผ่อนหลับนอนเพื่อบำเพ็ญเพียร แต่มนุษย์ใจบาปหยาบช้าพวกนี้ก็หาละความพยายามที่จะขับไล่ไสส่งหาไม่ มีมนุษย์ใจบาปอยู่คนหนึ่งได้เลี้ยงช้างพลายเอาไว้ 2-3 เชือก มีอยู่เชือกหนึ่งกำลังตกมัน พวกเขาจึงคบคิดการปล่อยช้างพระพายตกมันเชือกนั้น เพื่อจะให้ไปฆ่าท่านและคณะ เมื่อช้างถูกปล่อย มันก็วิ่งเข้าใส่ท่านพระอาจารย์สิงห์และคณะทันที ส่วนท่านอาจารย์สิงห์เองกลับไม่สะทกสะท้านต่อภัยที่จะมาถึง ท่านกลับนั่งสมาธิเฉยอยู่กับที่ แล้วเผยแผ่เมตตาให้มัน เมื่อช้างวิ่งมาตรงหน้าท่าน มันกลับยืนนิ่งกระพือหูไปมาสักครู่หนึ่ง แล้วก็วิ่งกลับหลังทะยานเข้าหาจอมปลวกบริเวณนั้น เอางาแทงลงไปในจอมปลวก ปรากฏว่างาช้างเชือกนั้นหักคาจอมปลวก มันร้องเสียงหลงด้วยความเจ็บปวด แล้วก็วิ่งหนีหรี่ใส่พวกชาวบ้านทั้ง3คน ที่ปล่อยมันมาให้ฆ่าพระ ผลปรากฏว่าคนทั้งสามถูกช้างเชือกนั้นเหยียบเสียบี้แบนถึงแก่ความตายในคืนนั้น อันเป็นทำให้ชาวบ้านมัญจาคีรีในสมัยนั้นโจษขานกันมาก ครั้นรุ่งเช้ามาปรากฏว่าชาวบ้านทั้งหมู่บ้านต่างพากันไปหาผ้าขาว ผ้าขาวม้านำมาปูลาดพื้นจากที่บริเวณท่านพระอาจารย์สิงห์พักอยู่ จนเข้าไปถึงในหมู่บ้าน เพื่อให้ท่านได้เดินออกบิณฑบาต โดยพวกเขาเหล่านั้นต่างพากันนับถือในบุญญาธิการของท่าน นับตั้งแต่นั้นมาบุคคลเหล่านั้นก็พากันเลิกนับถือภูตผีปีศาจ หันเข้ามาเป็นพุทธมามกะกันทั้งหมู่บ้าน บางคนถึงกับนุ่งขาวห่มขาว ถือศีลติดตามไปรับใช้ท่าน เมื่อท่านอยู่บริเวณนั้นได้ไม่นานท่านก็ออกธุดงค์ต่อมาทางบ้านไผ่เมืองพล มุ่งเข้าเขตโคราช ครั้นมาถึงเขตป่าท้องที่อำเภอจักราช ท่านก็พาหมู่คณะนักกรดหาวิเวกทำเพียร เพื่อโปรดญาติโยมต่อไปในที่แห่งนี้ ท่านก็ได้พบกับพวกมนุษย์ใจบาปช้าอีกแล้ว ในตอนเช้าวันหนึ่ง ท่านได้นำพาหมู่คณะออกบิณฑบาตในหมู่บ้าน เมื่อกลับมายังที่พักก่อนที่จะได้ฉันได้เรียกพระเณรทั้งหมดมาประชุมพร้อมกัน แล้วท่านก็กล่าวในที่ประชุมว่า ในเช้านี้ให้ทุกท่านงดฉันอาหารที่บิณฑบาต เพราะอาหารที่ได้มานั้นล้วนมีแต่ยาพิษจากมนุษย์ใจบาปที่ใส่ให้มาจนทั่วทุกองค์นั้น เมื่อท่านกล่าวจบก็ขอให้นำอาหารนั้นๆไปเททิ้งเสีย ปรากฏว่าสุนัขที่ได้กินเข้าไป ได้ดิ้นตายต่อหน้า 2-3 ตัว ท่านอาจารย์สิงห์จึงสั่งให้เก็บอาหารเหล่านั้นไปฝังเสีย แล้วแผ่เมตตาให้สัตว์ที่เคราะห์ร้ายแทน พากันนั่งสมาธิอย่างหามรุ่งหามค่ำ โดยไม่คำนึงถึงความหิวโหยและขาดอาหาร เมื่อมนุษย์ใจบาปซึ่งเป็นอันธพาลหรือเสือร้ายของย่านนั้นเห็นว่าท่านอาจารย์สิงห์และคณะไม่มีใครได้รับอันตรายเลย มันเป็นเดือดเป็นแค้นมาก จึงได้แบกปืนออกมาจากหมู่บ้าน จะมายิงท่านอาจารย์สิงห์และคณะ ครั้นมาถึงก็เล็งปืนใส่และเหนี่ยวไกยิงปืนทันที ปรากฏว่ายิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่ออก ทำเอามันเหงื่อการแตก พลันทันใดก็ได้เกิดพายุมาอย่างแรง พัดเอาต้นไม้น้อยใหญ่ล้มระเนระนาด ฝ่ายมือปืนอันธพาลเกิดความกลัว มันจึงพยายามวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน ทั้งๆที่ในตอนนั้นเป็นเวลากลางวัน หนีไปเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้น กลับเกิดมหัศจรรย์ มันพยายามวิ่งหนี คอเข้าไปขัดอยู่ในง่ามของต้นไม้ พยายามดิ้นเท่าไหร่ก็ดิ้นไม่หลุด ร้อนถึงผู้ใหญ่บ้าน รู้เรื่องเข้า ได้นำเรื่องไปแจ้งนายอำเภอจักราชในสมัยนั้น เมื่อนายอำเภอรู้เรื่องเข้า จึงเข้าไปพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ได้รุดเข้ามาจับเสือร้ายคนนั้น ปรากฏว่าต้องช่วยกันเลื่อยเอาไม้ออก งัดคอออกมาจาก ต้นไม้ เมื่อจับตัวได้จึงนำไปหาท่านอาจารย์สิงห์ ท่านก็ได้สอนธรรมะให้รู้ถึงบุญบาปคุณโทษต่างๆ แล้วก็ขอบิณฑบาตชีวิตและไถ่โทษมือปืนคนนั้นไว้ นายอำเภอและตำรวจจึงยอมปล่อยตัวในที่สุด แต่ก็กลับเป็นเรื่องประหลาดมหัศจรรย์มาก เพราะในตอนนั้นทั้งที่เป็นหน้าแล้ง ไม่มีเค้าฝน เมื่อมือปืนเดินพ้นจากชายป่าเข้าหมู่บ้าน ก็ถูกฟ้าผ่านอนตายทันที นับเป็นเรื่องมหัศจรรย์อย่างมาก เมื่อข่าวนี้แพร่สะพัดออกไป ทำให้ชาวบ้านต่างพากันกลัวเกรงท่านอาจารย์สิงห์และคณะมาก จึงได้พากันไปฝากตัวเป็นศิษย์ถือศีลปฏิบัติท่านทั้งหมู่บ้าน ดูราวกับว่าบริเวณป่าที่ท่านและคณะอยู่มีงานก็ไม่ปาน จากนั้นท่านก็ธุดงค์เรื่อยมาถึงตัวเมืองนครราชสีมา มาปรากฏอยู่ด้านหน้าสถานีรถไฟ และทำการสร้างวัดป่าสารวันขึ้น จนเจริญรุ่งเรืองตราบเท่าทุกวันนี้ ท่านอาจารย์สิงห์อยู่ที่แห่งใดได้ไม่นานนัก เมื่อมีผู้คนไปรบกวนท่านมาก ท่านก็พาหมู่คณะออกธุดงค์เดินทางต่อไป คงทิ้งให้พรรคพวกอยู่สอนญาติโยม แห่งละองค์สององค์ ต่อมาท่านได้ธุดงค์ข้ามดงพญาเย็น เขาใหญ่ไปทางน้ำตกสาริกา นครนายกในสมัยนั้นยังเป็นดงดิบ เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์น้อยใหญ่ ปรากฏว่าบริเวณที่ท่านและคณะปักกลดอยู่ เป็นถ้ำของเสือแม่ลูกอ่อน และเสือโคร่งตัวผู้ 4-5 ตัว ท่านอาศัยอยู่กับมันในถ้ำ เมื่อออกจากถ้ำไปบิณฑบาตห่างหมู่บ้านราวๆ 6-7 กิโลเมตร เมื่อกลับมายังถ้ำ อาหารที่ฉันเสร็จแล้ว เศษที่เหลือก็โยนให้เสือกิน บรรดาเสือเหล่านั้นมันเคารพและเกรงกลัวท่านมาก เวลาท่านจะออกมาบิณฑบาตในหมู่บ้าน มันจึงพากันเดินมาส่งที่ชายป่า รอจนกระทั่งท่านกลับ มันจะคอยและเดินตามเมื่อมันอยู่กับบรรดาแม่เสือพ่อเสือเหล่านั้น จะไม่ทำร้ายใคร เวลาท่านฉันข้าว มันจะพามาหมอบอยู่ใกล้ๆ ราวกับพวกสุนัขที่เลี้ยงไว้ก็ไม่ปาน ท่านอยู่แถวสาริกาชั่วระยะเวลาหนึ่ง ก็ธุดงค์ต่อไปในทางปราจีนบุรี พากันไปปักกลดอยู่แถวป่ามะม่วง ชายเมืองปราจีนบุรี ซึ่งสถานที่ตรงนี้ปัจจุบันได้กลายเป็นวัดป่าทรงคุณ อันเป็นวัดถาวรไปแล้ว เมื่อท่านมาอยู่ตรงนี้ใหม่ๆ ก็ถูกนักเลงดีเอาปืนมายิงท่านอีก ทั้งนี้ก็เพื่อจะฆ่าท่านและคณะให้ตาย จะได้รอดพ้นไปจากที่ตรงนี้เสีย ปรากฏว่าขณะมือปืนยิงท่าน ยิงเท่าไรก็ยิงไม่ออก พลันใดเกิดพายุมาแรง ต้นไม้ล้มระเนระนาด ทำให้มือปืนคนนั้นเกิดหวาดกลัวในอิทธิฤทธิ์ของท่าน มันพยายามวิ่งหนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้น วนเวียนหลงอยู่ในป่า จนจวบกระทั่งรุ่งเช้า ก็หนีเข้าไปยังบ้าน ขณะที่มือปืนกำลังเดินขึ้นบ้าน ท่านอาจารย์สิงห์และคณะก็พากันออกไปบิณฑบาตยืนอยู่หน้าบ้านของมือปืน พอดีทำให้มือปืนตกใจกลัวท่านมาก จะก้าวขาเดินก็ก้าวไม่ออก ถึงกับทรุดตัวนั่ง ลงมือพนม ปากก็ร้องว่ากลัวแล้วกลัวแล้วจะไม่คิดทำบาปอีก ท่านอาจารย์สิงห์จึงได้สั่งสอนให้รู้จักผิดชอบ และรับธรรมะทั้งหลายอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง จนมือปืนใจอ่อน พาลูกเมียไปฝากเป็นศิษย์อุปัฏฐากท่านจนบั้นปลายแห่งชีวิต พร้อมกันนี้ได้สร้างพระเครื่องทุ่งเศรษฐีเนื้อมันปู ออกแจกจ่ายแก่ศิษย์ อีกพิมพ์หนึ่งปรากฏว่าของทั้งสามสิ่งของท่านนั้นขลังมาก มีเมตตามหานิยมสูง ปืนยิงไม่ออก แคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ ได้เป็นเยี่ยม เมื่อท่านมรณภาพลงปรากฏว่าปัจจุบันนี้ ที่ธุดงคสถานน้ำตกโกรกกระอาก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ได้นำพิมพ์ผ้ายานของท่าน และเหรียญท่านมาสร้างขึ้นใหม่ พร้อมกับเหรียญสามพระ มีอาจารย์มั่น อาจารย์เสา อาจารย์สิงห์ รวมอยู่ในเหรียญเดียวกัน ปลุกเสกโดยพระคณะกรรมฐาน ศิษย์ของท่านพระอาจารย์สิงห์ล้วนๆ เหรียญรุ่นนี้มีอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์มาก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเราค่ะ